ใส่บาตรเช้าวันนี้วันอังคารร่วมกันนะคะ
ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
เช้านี้ใส่บาตรร่วมกันนะคะ ขออวยพรให้ท่านตื่นเช้าขึ้นมามีหน้าตาที่สดใส มีชีวิตที่น่าพออกพอใจรายล้อมด้วยพลังบุญและพลังบวกเทินสาธุ สาธุ สาธุ ค่ะ ข้อคิดประจำวันนี้นะคะ อย่าคิดเยอะ อย่าเป็นคนคิดเยอะ บางครั้งโอกาสมาถึงเราแล้ว เราก็ลงมือทำ วันนี้ดีที่สุด อย่าคิดมาก อย่ามัวแต่ลังเลสงสัย เหมือนกับสุภาษิตของไทยเราบอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก เพราะฉะนั้นโอกาสมาถึงแล้ว เราอย่ารีรอ อย่าคิดเยอะ การตัดสินใจนานๆ นั่นก็คือไปตัดสินใจที่เราจะต้องลงทุนมหาศาล แต่ถ้ามีโอกาสมาถึงเราแล้ว เล็กๆน้อยๆ รีบคว้าไว้อย่าคิดเยอะ อย่างเช่น เขาให้อาจารย์ขึ้นไปพูดบนเวที เราก็ไม่ได้เตรียมตัวไป แต่ว่ามันเป็นโอกาสของเราที่เราจะขึ้นบนเวที เราก็ต้องกล้า พอขึ้นไปแล้ว ในที่สุดเราก็เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทำได้ เราทำได้ เราทำได้ เพราะฉะนั้นทุกท่านควรจะฝึกฝนวิชาต่างๆ การพูดต่อหน้าชุมชน การที่จะทำภารกิจต่างๆ ต้องฝึกฝนไว้ พอถึงเวลายามคับขัน พอเราขึ้นบนเวทีเนี่ย แค่เราเตรียมแค่3ประโยคขึ้นไป จิตใต้สำนึกก็จะพรั่งพรูมาช่วยเรา ทำให้เราพูดได้ รอดตลอดงาน ท่านสังเกตไหมคะ นี่แหละคือความมหัศจรรย์ของจิตใต้สำนึกของเรา หรือจักรวาลภายในเรา เขาก็เป็นคนที่รอบรู้ รู้ทุกเรื่องแต่เราไม่เคยถามเขาถ้าเราเตรียมคำพูดไว้สักหนึ่งประโยคพอขึ้นไปบนเวทีสิ่งต่างๆจะไหลพรั่งพรูมาเองด้วยความชำนาญความชำนาญที่มีสั่งสมอยู่ในตัวเราเช่นเขาให้ขึ้นไปอวยพรบ่าวสาว เราไม่ได้เตรียมตัวไปเลยแต่ว่าเราเคยฝึกเคยฝนพอขึ้นไปเตรียมสักหนึ่งประโยคปุ๊บมันก็ลื่นไหลแล้วก็พรั่งพรูโดยการที่งานแต่งงานนั้นเราก็จะต้องมีการอวยพรมีการชื่นชมทั้งฝ่ายเราถ้าฝ่ายเราเป็นเจ้าสาวก็ชื่นชมเจ้าสาวแล้วก็ชื่นชมเจ้าบ่าวแล้วก็ต่อจากนั้นก็สอนการอยู่ครองเรือนกันซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะนั้น เราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม เสมอ เมื่อโอกาสมีมาก็อย่าคิดเยอะเหมือนกับมีคนเขามาให้เราทำงานชิ้นหนึ่ง โอ้ยเราทำได้ไหมเนี่ย เราทำได้ไหมเนี่ยเขาบอกว่าให้ตัดต่อวิดีโอให้หน่อยจะให้เงินเท่านั้นเท่านี้ โอ้ยฉันทำได้ไหมแต่เราก็รับก่อนพอรับก่อนเราก็มาฝึกฝนมาทำลงมือตัดต่อในที่สุดเขาก็ชื่นชอบชื่นชมนี่ก็คือโอกาสมีมาแล้วเขาก็ได้สั่งทำคลิปต่อมาต่อมาเราก็เลยมีรายได้จากการตัดต่อวิดีโอนี่แหละคือโอกาสที่เราได้คว้าไว้ไม่ใช่ว่าเรา คิดก่อน คิดมากมายมันคุ้มไม่คุ้มอะไรต่ออะไรอย่างน้อยเราก้าวไปข้างหน้าดีกว่ายืนเตะท่าอยู่กับที่ถึงเราทำไปจะคุ้มไม่คุ้มก็จะได้ประสบการณ์นี่ก็คือกำไรชีวิตเราให้สนุกกับการเดินทางสนุกกับการที่จะไปสู่เป้าหมายไม่ใช่ว่าเราคิดไปถึงเป้าหมายแล้วมีความสุขสนุกเราสนุกในระหว่างทางนี่แหละคือความสำเร็จของเราในแต่ละวันแต่ละวันสำหรับข้อคิดวันนี้อย่าคิดเยอะใครให้โอกาสเราแล้วรีบคว้าไว้นะคะ โอกาสเหมือนไอศครีมถ้าไม่หยิบชิมก็ละลายไปสำหรับวันนี้อาจารย์นันท์มาสเตอร์โค้ช NLP ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ